สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้องนะครับเช้านี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับ พาพี่น้องมาเบิ่งงัวงามๆคือเก่านะครับ เช้านี้พี่จ่าปทุมราชครับมาเปิดราคางัวให้น้องจอยนะครับ น้องจอยอยู่หลังงัวครับอยู่บ้าน ทวีผลตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้อง มื้อนี้น้องจอยมีงัวฝากพี่น้องทั้งหมดสี่ตัวน้องจอยเนาะ
ค่ะ
สี่ตัวงามๆครับพี่น้องมือนี้นะครับ มีประกันทอง สองโตน้องจอยเนาะ
แม่นค่ะ
อยู่บ้านทวีผลครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ นี่ครับอยู่กับน้องจอย เดี๋ยวเราเบิ่งงัวแต่ละตัวน้ำกันนะครับว่าน้องจอยสิเปิดในราคาเท่าไหร่ครับ มา โป๊ะครีมแล้วเนาะ
ค่ะ
กันแดด
แม่น
<laughs> อ่ะเอางัวตัวแรกพี่น้องนะครับ เป็นงัวบรามันลูกผสมครับ นี่งัวตัวแรกตัวใหญ่ๆท้ายสูงได้น้องจอย
ร้อยสี่สิบห้าจ้า
ร้อยสี่สิบห้าครับพี่น้องร้อยสี่สิบห้า นะครับ เคยไปดูกันหนึ่งโตเป็นบ่คุยกัน
แม่นค่ะ
ฮะเพิ่นสมจักมือแล้ว
สมวันที่สิบมิถุนาว่างหั้นนี่พี่
สมวันที่สิบมิถุนายนวังหันนี่
ได้สิบแปดสิบเก้ามื้อ
สิบเก้ามืออีกรอบสองรอบอีกสองอีกมือสองมือครบรอบเลย
แม่นค่ะ
อ่ะเปิดราคาเท่าไหร่น้องจอยตัวแรก
ห้าหมื่นสองพันค่ะ
ห้าหมื่นสองอ่าต่อรองได้ปะ
ได้ค่ะ ได้
อ่าต่อเลยพี่น้องเด้อโทรมาต่อเอาก็น้องจอย ห้าหมื่นสองครับนี่งามบ่พี่น้อง เป็นงัวบรามันลูกผสมครับเคยไปลูกกันหนึ่งตัว นะครับสมวันที่สิบแปดมิถุนา หรือสิบ
สม สมวันที่สิบค่ะ
เออวันที่สิบพี่น้อง <laughs> ได้สิบแปดมือสิบเก้าอุ้ยมือนี้วันดีเลยน้องจอย
แม่นค่ะ สิบเก้ามื้อนี้ค่ะ
ได้สิบเก้ามือครับพี่น้องห้าหมื่นสองพันครับท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบเด้อพี่น้องเด้อ นี่โค้งสร้างใหญ่ๆ สดใสครับงัวลูกสองในท้องนะติดนะครับสมโตแม่นบ่น้องจอย
แม่นค่ะ
สมบามันแม่นบ่
แม่นค่ะ
อ่าพี่น้องแต่ว่ามีหน้าผากมึงเพิ่นเป็นแต้มเนาะสีขาวตามภาพเด้อพี่น้อง
แม่นค่ะ
นี่ครับเป็นรูปใบโพธิ์ อ่าคลิปหูสีดำจมูกสีดำนะครับ จมูกฟังเข้าเด้อฟังสายของงัวเข่าหน่อยนึงนะครับ ฟังดึงเชือก นี่ครับหน้าครับเป็นรูปนี่แหละใบโพธิ์ตามภาพ เอิกเผาไงครับกีบเล็บทั้งสีงาม งัวตัวแรกนะครับตัวแรกครับน้องจอยห้องไว้ห้าหมื่นสองพันครับพี่น้อง ตัวใหญ่ๆครับโทรมาต่อรองราคาเอาเด้อ สมโตได้สิบเก้ามือนะครับ เพศสีดำ พ่วงหางสีดำครับ นมสีเต่าบ่มีติงเนาะน้องจอย
จ้า
ประกันขาพวกขาถอนคือเก่า
จ้า
ใหญ่บ่พี่น้อง บ่เห็นเจ้าของงัวแล้ว
<chuckles>
<laughs> โทรมาต่อเอาพี่น้องห้าหมื่นสองครับต่อรองได้ นี่พี่น้องงัวเนื้อหนังดีแห้ง นะครับถ้าติดกระลูกสองในทองครับถ่ายสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบ ประกันตำหนินะครับขาถกขาถอนสวงสุดสวงจม นะครับ เป็นงัวปลามันดูผสมนะครับ นี่ครับพี่น้องนาโหนกงามนะครับคลิปหูที่ดำ นุ่มงามนะครับน้ำลาง เคยมีดูกันหนึ่งตัวครับพี่น้องชัดเจนนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมนะครับ มือนี่มีประกันทองสองตัวนะครับเบิ้งน้ำกันยาวๆ งัวตัวแหละ ลมวีวีเย็นสบายดีน้องจอย แดดแดดดีแต่ว่าลมดีเนาะ
ค่ะมีลมจักหน่อย
เย็นวีวีเลยพี่น้อง อ่ะเนื้อหนังดีครับงัวเครื่องดำพี่น้องนะครับ ห้าหมื่นสองครับโทรมาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อต่อรองได้ครับไกลๆน้องซอยน้องจอยที่ขี่รถไปส่งเอา นี่ครับลำโตยาวๆนี่พี่น้อง เบิร์ดเพอร์เวอร์ งัวตัวแรก นะครับควันจับอยู่หมองนางทับ ต่อไปน้องจอย
ค่ะ
เบิ่งงัวประกันท้อง
แม่น
งัวสาวท้องแรกพร้อม
แม่นจ้ะ
นะครับท้องกับตัวไหน
อันนี้บ่คะ อันนี้สมโตค่ะ
สมโต
แม่น
แมนบ่
แม่นค่ะ
อ่าเปิดราคาตัวไหนน้องจอย
เปิดราคาห้าหมื่นแปดพันค่ะ
ห้าหมื่นแปดครับพี่น้องห้าหมื่นแปดพัน นี่ครับเป็นงัวตัวที่สองท้ายสูงน้องจอย
ร้อยสามสิบเก้าค่ะ
ร้อยสามสิบเก้าครับ งัวสาวทองแรกเนาะ
แม่นจ้า
นี่ครับเป็นงัวเครื่องดำนะพี่น้องเด้อ เพศที่ดำพ่วงหางดำ นะครับ งัวสาวทองแรกทองจักเดือนน้องจอย
ท้องได้ห้าเดือนกับอีกสี่มื้อค่ะ
ห้าเดือนสี่มือครับพี่น้องห้าเดือนสี่มือตัวทองนั้นบ่
แม่นค่ะ
ประกันทอง
แม่นค่ะ
อ่ะห้าหมื่นแปด ทองห้าเดือนกับอีกสี่มือพี่น้องงัวสาวทองแหลกสดใสแห้ง
แม่นจ้า
นี่ลำโตมันงามๆพี่น้องตันจุลู สาวทองแหลก จมูกสีดำโมสีกโบแวงครับ ถ่ายสูงร้อยสามสิบเก้า งัวสาวทองแหลกอยู่กับน้องจอย ห้องไว้หาสิบแปด อ้วนมาเป็นหมู นี่ครับเพศสีดำพ่วงหางสีดำ นะครับดำสนิทเลยพี่น้อง นี่ครับดำล่ามมาข้างล่างเลยตาหลังกว้างๆนะครับ ประกันขาทุกขาถอนน้องจอยเนาะ
แม่นค่ะ
ประกันทองน้ำ
แม่นจ้า
แมนจ้ะ <laughs> ต่อรองได้เนาะหาสิบแปด
จ้า
อ่ะโทรมาต่อเลยพี่น้องเด้องัวสาวทองแรก สาวท้องแรกครับทอง สมบามันนะครับเนาะแม่นปะ
แม่นค่ะ
สมบรามันมานะครับ นี่ครับพี่น้องเนื้อหนังพอดีแห้งอ้วนตับ ถ่ายสูงร้อยสามสิบเก้านะครับ ทองหาเดือนกับอีกสี่มือนะครับ นี่ครับจมูกสีดำบสีประแวงครับขีบเล็บทั้งสีงามนุ่มสีเต่าเนาะน้องจอย
แม่นจ้ะ
อ่ะพี่ดอกเอ้ยตัวที่สองนะครับเด้อ ตัวที่สองขวัญจับจูหมองนางทับนะครับ งัวตัวนี้ค่อนข้างจะอ้วนนะพี่น้องนะอะไรใหญ่ๆเลย ค่อนข้างจะอ้วนนะครับ อ่ะเบิ่งในหลายรอบ เบิ่งถ่ายครับ ถ่ายกลมอำลำเลยพี่น้องเลย สาวทองแรกครับประกันทองงัวตัวที่สองเสาร์นี้ครับ สนใจกระโทรมาห้องอ่ามาต่อราคาอะไรครับเพิ่นห้องไว้ หาหมื่นแปดมั้ง
แม่นจ้ะห้าหมื่นแปดพัน
อ่า อร่อยโลส่งฟรีวงจอย
ส่งฟรีค่ะ
ส่งฟรีอ่าส่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับฟันจับจะบอกนางทับหนาตับเลยตัวนี้ หนังหนาๆพี่น้องอ่ะถ่ายกลมอำลำ ทองหาเดือนประกันทองตัวทองเรียบร้อยเนาะ
แม่นจ้า
แม่นจ้า <laughs> เอาต่อไป เบิ้งประกันทองนะครับตัวต่อไปครับเป็นตัวที่สามพี่น้อง ไปเลยครับยาวๆเลย ตัวนี้นะครับ ตัวสีแดงๆนี่ ทองจักเดือนลังจอย
ท้องได้ห้าเดือนกว่าแล้วจ้า
หาเดือนกว่าคือกัน
แม่น
อ่ะเปิดราคาเท่าไหร่
เปิดราคาห้าหมื่นเก้าพันค่ะ
หาหมื่นเก้าครับพี่น้องเพิ่มอีกพันหนึ่ง
จ้า
นี่ครับตัวใหญ่เนาะท้ายสูงแรงจอย
ร้อยสี่สิบสองค่ะ
ร้อยสี่สิบสองครับพี่น้องใหญ่ขึ้นอีก ร้อยสี่สิบสองนะครับ เคยไปดูยักษ์โตแล้ว
เคยมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งค่ะ
เคยไปดูกันหนึ่งโตตัวที่สองในท้อง
แม่นจ้า
ท้องสมโตคือกัน
แม่นจ้า
นะพี่น้องเบื้องฟังนี่น่าชัดเจน นี่ครับลำโตยาวๆเลยพี่น้องเอ้ย ถ่ายสูงร้อยสี่สิบสองครับ เคยไปดูกันหนึ่งโตครับตัวที่สองในท้อง
จ้า
ท้องหาเดือนกว่า สมโตบามันมาเนาะ
แม่นจ้า
ตรวจท้องน้องจอย
ตรวจแล้วจ้า
ตรวจท้องแล้ว นี่ครับประกันทองเนาะ
จ้า
งามเด้อพี่น้องเด้อหาหมื่นเก้าพี่น้องโทรมาต่อเอา ร้อยโลส่งฟรีบ่
ส่งฟรีจ้า
ส่งฟรี <laughs> นี่เม็ดสีงามหนังหนาพี่น้องควันจับจุหมองนางทับ ทองหาเดือนกว่าแล้วนะครับง้อทองเด้อพี่น้องเด้อ ราคารักหาครับห้องไว้หาหมื่นเก้าพันนะครับหาหมื่นเก้าพัน ยังสามารถต่อรองราคาได้อยู่ครับ นี่ครับกีบเล็บปกติดีนะครับจมูกสีดำบ่สีกบ่แหวงนะครับ เป็นว่าบามันอุปสมนะพี่น้องเอ้ยนะครับ อ่าเพศสีดำมองจอยมึงดู เศษสีดำพ่วงหางดำครับ เกียกขี่มาหลาย <laughs> หัวขังคอกมาจากนะครับ ประกันค่าทุกค่าถอนน้องจอยเนาะ
แม่นค่ะ ประกัน
นี่ครับพี่น้องงัว ตัวที่สามงัวประกันทองครับห้าหมื่นเก้า ถ่ายสูงร้อยสี่สิบสองนะครับ หรืออาจจะสูงกว่าก็ได้พี่น้องในสายตาพี่จานะ ในสายตาพี่จานะน่าจะสูงกว่าร้อยสี่สิบสอง เอาร้อยสี่สิบสองตามน้องจอยบอก นะครับก่อนจับจุหมองนางทับนำลางครับนุ่มสีเต่าน้องจอย
จ้า
เบิ่งส่วนถ่ายครับเพจสีดำนะพี่น้องเด้อเงาหางกลม นะครับ พ่วงหางสีดำนะครับ ห้าหมื่นเก่าครับงัวประกันทองทองห้าเดือนกว่าๆอ๋อเพจเพิ่นอมนะครับอม กลางสีดำอยู่ข้างอมน้อยนึง นะครับตัวที่สามเด้อพี่น้องเด้อประกันทองห้าเดือนสมโตมาถ่ายสูงหน่อยสี่สิบสองบวกนะครับ อยู่กับน้องจอยคนสวยคือเก่า สนใจก็โทรมาหาน้องจอยน้องจอยเนาะ
จ้า
โทรไปตลอดมั้งนี่
จ้า
จ้า <laughs> เอา ตัวต่อไปบัดนี้ ตัวแยกลูกราคาเบาๆนะครับตัวสุดท้ายมา แยกลูกได้นาสิอาทิตย์หนึ่งแล้วบ่
อาทิตย์กว่าละจ้า
ว่าอาทิตย์อาทิตย์กว่า ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่
เปิดราคาสองหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
สองหมื่นเก้าพี่น้องเอาสองหมื่นเก้าพัน ต่อรองไหนเนาะ
แม่นจ้า
อ่าพี่น้องสองหมื่นเก้าพันนะครับ เป็นงวดไทยกลาง ท้ายสูงนั่นจอย
ร้อยสามสิบห้าจ้า
ร้อยสามสิบห้าครับ เคยไปดูกันจักตัวละจอย
เคยมีลูกมาละหนึ่งตัวค่ะ
อ๋องวดลูกแหลก
แม่น
งวดลูกแหลก เพิ่นยังไม่ได้ผสมเนาะ
ยังค่ะ ท้องว่าง
ต้องทองว่าง นี่ครับสองหมื่นเก้าพันครับพี่น้องนี่คนเหียนตัวนี้ แยกลูกมาได้อาทิตย์หนึ่งมั้งเนาะเห็นปะ
แม่นค่ะ
นมยังบวมอยู่ครับยังยังบ่ลงอยู่นมเพิ่นเห็นปะ นี่ครับกีบเล็บงาม งัวไทยกลาง นะครับ แยกลูกมาได้ เอ่อ มาอาทิตย์หนึ่งห้องมื่นห้องกากๆเลย จังไรก็ขึ้นเนาะยังยังขาดน้ำเลี้ยงอีกหน่อย
จ้า มันจ่อย
จอยเห็นปะ
แม่น
ลูกกินนมนั่นจอย ก็หูจ้ะ
รู้อยู่เดะค่ะ
อืมนี่แหละเลย เพิ่นห้องจังมือลองหาลูก
ร้องอยู่สามมื้อจ้ะ
ตอนนี้เศร้าแล้วบ่
<laughs> ร้องเซา มื้อ มื้อที่สี่เซา
โอ้เริ่มกินยาแล้วมือสองมือบ่ค่อยกิน
แม่น
โอ้เขาทาละพี่น้อง นี่ครับขนเหี่ยน น้ำนมดีแห้ง ลูก แรกงอลูกแรกเพศแดงผ้าดำ เพิ่นยังจอยเห็นบ่พี่น้องยังจอยเอาไปเลี้ยงเอา นี่ครับพวงหางสีดำ นุ่มสีเต่า จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหว่งครับ งัวไทยกลางเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดหางัวไทยกลาง นะครับห้องไว้สองหมื่นเก้าพันต่อรองได้ครับ โทรมาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้องัวนี่ครับเป็นโตสุดท้ายโตที่สี่นะครับหูอยู่เด้อพี่น้องผู้ใดมักงัวหูไปเลี้ยงเด้ นี่แยกลูกมาบ่มีมันพี่น้องเอ้ยนี่ เห็น มันเห็นลูกเห็นเต่าพอแล้วนะครับนี่จังหน่อยก็ขึ้นจังหน่อยก็ผสม นี่นมเพิ่นเห็นบ่ นมงามงามงัวลูกแรก นมยังบวมอยู่นะครับ หูลายพี่น้องเลย เขาทาอยู่ครับโค้งสร้างร้อยสามสิบห้าบวกลบ ในราคาหลักสองครับสองหมื่นเก้าพันครับพี่น้องโทรมาต่อเอา นี่คือราคาห้องนะครับ เป็นโตสุดท้ายของมือนี่ ห้อนแล้วไปน้องจอย กันห้อนแล้วสิเศร้า
จ้าแดด แดด แดดอยู่จ้า
<laughs> อ่ะสนใจตัวใดโทรมาหาน้องจอยเด้อพี่น้องเด้อนะครับพิกัดอยู่บ้านยังก่อนน้องจอย
บ้านทวีผลค่ะ
บ้านทวีผล
แม่น
สังเกตเขามันปะ
แม่นค่ะ ติดเขา
<laughs> บ้านติดเขา
<laughs> ติดเขาค่ะ
บ้านติดเขาอ่าพี่น้องตัวนี้กะ ห้าหมื่นเก้าเนาะตัวนี้ท้องห้าเดือนกว่านะครับ เป็นบรามันดูสมตัวนี้ ตัวที่สาม สนใจตัวใดก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมก็น้องจอยครับ อยู่บ้านทวีผลตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้อง นะครับสำหรับเสาร์นี้พี่จ่าปทุมราชครับน้องจอย ครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ